หมูหันนั่นเนี่ย
เด้อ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 หมู
อ้วน
ปากหมูตัวราติก้า
โอ้ย
บอลล้วนๆเลยนี่เปิดร่นเลย
อันตึงอันเลยอันตึงอันเลย
ต้องบอกว่า
นี่เปิดน้ำมันมา
โอ้น่านัดนู่นน่ะ
ไม่เคยเปิดด้วยหรอกนะตั้งแต่เอามานี่ตั้งแต่เอามาจาก
อื ม
มาดิโอ้มัน
โอ้ โห
ตัวกะลุย
ย
ถ้วยเต็มหมดอันนี้
มีไหม
นั่น
งัว
นั่นไง
ไงยังเป็น
ตัว
นั่นไง
โอ้ยมันคือชันโรงทุก
มันว่างๆพี่เบิร์ดมันไม่ขึ้นไปนู่นหรอ
หืม
มันไม่ขึ้นไปนู่นหรอ
คน
ไม่เด้
เห็นสีมันดำอะไรนี่
จันดำนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พอไหวเลย
อืม
มันคนละพันกันกับ
อ่อนโล
โอ้นิดนู้นน่าจะน้ำ
โอ้ก็ลุยมอน
ดูจันปีน
ดำเนาะ
ตัวไม่ปากหมูแบบนี้นะ
ที่ไหนอะถ้วยเธอเต็มหมด
อ๋อสีมันดำใช่ไหม
อืมตัวกะลุย
ดมกินเลยดมกินเลย
อืม
พอไอ้นุ่นก่อนแต่เห็นมันสี
กินแรงอ่ะ
มัน
น้ำตาลนั่นนะ
อันนี้ใต้
เอากินจุน
อ๋อ
พันปากหมูล่ะ
เปรี้ยวนะ
คนละพันกัน
เอากินจุนเปรี้ยวนะ
อืม
โอ้
แสดงเวลาเราต้องหลอกนี่โอ้ไปทางนี้เลยพี่ถังมันเลยเหรอ
คือจริงมันตกแกะเนี่ยนะปอแต่ปากหมูนี่มัน อันนี้มันน่า
พี่มาเลยอ่ะ
มันยันก้นจัน
เป็นก็อีเป็น
เป็นใกล้ขึ้น
อืมโอ้
ล้วนๆเลย
โอ้โอ้
เออคือเป็นใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นมันเจ้า
ไอ้สีขาว
ฮะ
ใกล้ขึ้นวันจาจังหวะ
เออ
ๆสีขาวๆอัน คือไข่มันนะคะไข่มัน
ตัว ใหญ่นั้นตัวใหญ่นั้น
โอ้
ตัวน้ำว่านเติมนะ
ถึงพอปิดนั้นไอ้นี่ก็ปิดรอบเปล่าใช่ไหม
มันพอถ้าปอเราออกกับมันต้องหาจันมาเติมหน้าอยู่ดี
อ๋อ อื
ก็เนี่ยเปาะ
ม
แสดงว่าเราเก็บไว้ใกล้ดีว่าเลยนะเนี่ย
เต็มหมดเลย
ก็ไอ้จริงๆจันนี้มันค่าย
ใกล้ได้ไหม
มันค่ายไม่ค่อยดีแต่โอ้จันนี้อันได้
โอ
อ๋
จันนี้ไม่จัน
้
อ
อันนี้มันจันยาบเลยเรา
โอ
อยากจะนับแต่ตัวนี้ใกล้ตัวนี้ใกล้ได้
้
ไอ้ตัวนี้ก็คล้ายเอาไปทำไรมั่งอันทำไรได้มั่ง
โอ้
เดี๋ยวนี้มันไปไล่ตา
หมา
อ่านประกัดอ่านประกัดสั้นได้กันนี่มา
โอ้ อืมอืม
ไอ้นี่มันละเอียดแต่อันนี้มันไม่กลม
หมากัง
อันนี้ยากอันนี้
ตีอันนี้จันยาบื
อ ม
โอ้
ตัวจันกันนี่อันนี้ใกล้ได้กับ
เหมือน
อืม
มันกับโวตัวน้ำว่านคนนั้น
นู่น ผมก็อยู่หลบหนอ
อืมอืม
เฮ้ยหมาเลย
เคย
อ๋อ
แต่ว่านี่นะ
นี่ก็
แต่ไม่ปืนเล่หรอไม่ปืนเล่นั่น
เออชันโรงนะคะนี่พันธุ์อะไรนะ
หืม
ปากหมู
ปากหมูตัวราซิก้าตัวราซิก้า
ตัวราติก็
ตุราซิก้า
ได้ทักโลจ้า
ฮะ
เนี่ยทุกคน
ได้ทักโลไหม
ได้คนแต่เราตัวมันใหญ่
มันหยาบมันหยาบไอ้นี่มัน
มันด้วยมันใหญ่
ได้เก็บไม่ดอกเป็นตัวได้
จะหยาบหยาบ
ได้ทักโลเลย
นี่มันจะละเอียดละเอียด
นั่นเดี๋ยวมันวางเก็บเอง
อื
แสดงว่าต้องโหลกเป็ดออกทั้งหมดเลยอันนั้นไหม
ม
บอกเนี่ยมันกึ่งปิด
เกลไปเลย
ปิด
ติดขอบ
ปิดก็
มีใกล้ได้ไหม
มันจันนี้ไม่ไกลก็ไม่ไกลไม่ไกลเอา
อ๋อเราทำได้ไหม
คนหน้าเนี่ยเราหลอกในใกล้เดือนนั้นในใกล้เป็นเบิ้ลเดียว
อ๋อ
หลอกเนี่ยอาทิตย์นึงร่องอาทิตย์หลอกหลอกไปใกล้
อืม
ตามเรื่องนี้เบอร์
ตัวนั้นหลอกร้อยอาทิตย์มา
เราไม่ต้องเบอร์หน้าปั้นกันนะ
นวลไว้นี่ได้ไปตันติดต่อเลยตามนะ
มาบางนี้เขาเอาเป็นตัวจันอ่อนนิ่มนี่
อ๋อ
อืมทุกคน น้ำผึ้งมันจะอยู่ในกระเป๋อกลมๆนั่นนะ เออ
เดี๋ยวจะได้ไปเลย
ถ้วยถ้วยถ้วย
โอ้มันไม่ได้ขึ้น
เอ้ยเขาเรียกอะไรนะหมอหมอ
อืมตัว
เลย
ถ้วยหมอ
โอ้มันไม่ได้เต็มมันไม่
ใหญ่ตัวใหญ่
เออ
ได้เต็มแบบอิตามาแบบนู้นนะเราไม่มาเป็นเลย
มันเต็มมันแหละแต่ว่านั่นแต่ว่า
ไม่ปกตินี่แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นก้อนพวกนี้จะกลุ่มเป็นก้อน
เนี่ยมันแต่มัน
มันไม่ได้แยกตัวมัน
โอ้มันไม่ได้เป็นตัวเหมือนอิตามาแบบนู้น
ไอ้มันทำเป็นตัวแต่มันต้นมันจะจับจะเป็นก้อนไปเนี่ยเออมันเจียมกันหมด
นี่ มันอยู่แบบนี้
อ๋อ
มันเจียม
มีหนังว่าเนี่ยเป็นมันจะ
อืม
มัน
ตัวจะโดนใช่ไหม
มานะวะนะวะ
น้ำว่าน น้ำว่านเป็น
เออมันไม่เป็นมันไม่กลมเหมือนอันนูนน่ะถ้ารุ่นก่อนมันจะกลมกลม
ใช่ใช่นู่นไอ้นู่นมันกลมกลม
ไอ้นู้น
มัน
กลม
มันเป็นตัว
กลมต่อ
กลม
อันนี้
เดียว
ต่อต่อต่อกันนั้น
อันนี้จะ มันจะเป็นเนี่
เป็น
อ๋อ
เออ
หอมเลย
อันนี้มัน
หอมเปรี้ยวหอมเปรี้ยว
เปรี้ยว
เร่งกินเร่ง
กินจุนเปรี้ยว
กินขี้ชันนะมันก็ว่าขี้ชันนะกลิ่นมันจะมีกินขี้ชันอยู่ด้วย
บ้านเก่าดูดให้หมดได้เหรอ
มันก่อวันทางนี้ดูรอกเลย
ชันโรงพันธุ์ตามา
ไม่ว่ามันก็ยัง
ว่าเก่งกันนะ
โอ้น่านัดเลยนี่นะ
น้อยเรื่องเลยปกติ
คือ
โอ้
โอ้ย
พอ
นิ้วคลึงได้ทุกคน
เราได้ดูต่อ
ความนะ
มันก็ดีแต่ว่า
นิ้วครึ่ง
การเปิดการกระตุ้นในมันกระยันเก็บหนาว่า
โอ้แต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนบาติกนี่อย่างเดียวนะ
เก็บออก
มันติด
ช่วงนี้ไม่มีดอกไม้
มันก็จะเป็นติดคนหลาย
ติด
มันไม่ได้นะบ้านเราเวอร์ไม่มัดที่
นี่เดี๋ยวตำอีตาเดี๋ยวตำไปนู่นนะเดียวนี่
นี่เบิกขึ้น
ปึ้งนะเดียวนี่นะพี่นะเดี๋ยวตำปึ้งนะเดียวนี่
เต้งไหนนี่อะไรล่ะกวัด
เออ เด็กกว่าเลี้ยวโอ้โหเด็กต้องเต็มหมดนั่นผู้มาอยู่ใต้
โอ้ยตายเลย
ใต้เบื้อง
ทีนี้ขึ้นยอดโอ้แหละเป็นบ้านเราเบอร์
อย่าให้แหลกปากทุกคน
ยังใบขึ้นหวังมด
ห้าปากทางเข้า
จ่าปืน
นี่ปะ
อ๋อนี่ไงทางเข้า
หมู
มู
เออปากเลยปาก
ตัว
ดูลักษณะปากมันนะคะนี่คือพันธุ์ปากหมู
บดตัวได้ไหม
ไม่จะทำตัวได้
อืม